สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้ทุกคนครับพ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมา ทุเรียนทุเรียน เอาหน้านี่หน้าทุเรียนพี่น้องเบิ่งให้เบิ่งพูใหญ่ๆเด้อพี่น้องใหญ่อีหลีครับพูนี่ เบิ่งอู้ <laughs> ในถาดนี่สามโลพี่น้องสามโลเฉพาะเนื้อมันนะครับบ่าวท้าวคือสิบ่เบิดดอก <laughs> มีแต่พูใหญ่ๆงามๆเบิ่งติพี่น้องอู้พุ่นน่ะ เหลืองๆพี่ตัวพี่อุ้ยอูลัวเลียอยู่ มามื้อนี้สามโลน่าสิบ่เบิด <laughs> บอกพี่น้องไว้ก่อนมาพี่น้องมามื้อนี้ได้อันนี้มานำบักกูดครับพี่น้องนี่หน่วยยังบ่ทันใหญ่ไปได้มาจังใดล่ะพี่น้องเพิ่นแนะนำมาว่าเอาเอามาไล่แมงไอ้ฝูงบินต่ำเอาเอามาลองเบิ่งคือสิได้ผลอยู่บ่มาพี่น้องมามาแซ่บๆกันกับบ่าวท้าวเอาพูใหญ่ๆพี่ละก่อนพี่น้องโอ้พุ่นน่ะอืมสิกรอบนอกนุ่มในคือเขาว่าอยู่โอ้ยพุ่นน่ะเบิ่งเด้อพี่น้องเด้ออืมอืมโอ้หวานหวานอืมในแดงบ่ได้เอาผักมากลับว่าติพี่น้อง <laughs> ผักมากลับแนวไหนเนาะอืมมาเด้อพี่น้องเด้อ กรอบนอกนุ่มในอีหลีอืมเอาอันเอามาฝากสาวสีเด้อพี่น้อง ไปเฮ็ดงานครับมื้อนี้ปกติคันทุเรียนเนาะนั่งกับสาวสี <laughs> ผู้ใดที่มักทุเรียนสิเข้าใจรสชาติพี่น้องอืมฝูงบินต่ำนี่บ่มักทุเรียนพูหนึ่งหันบ่ทันเบิดเด้พี่น้องอื้อกัดโลดเนาะพี่น้องเนาะอืมคักตัวละพี่น้องโอ้พู้นน่ะ ถามว่าแซ่บบ่ คนมักก็แซ่บพี่น้อง ผู้บ่มักนี่บ่ <laughs> อืม อืมทุเรียนแก่พอดี ยังบ่ทันเบิดพูอยู่เด้พี่น้อง <laughs> พูนี่อันใหญ่อีหลี อืม ในแก่ดีขนาด พี่น้องเอ้ย พู พูนี่ใหญ่กว่าแขน มันต้องมีผู้กินแข่งเนาะ เอาสาวสีมากินนำ <laughs> อืม พู้นน่ะ พูหนึ่งก็ยังบ่ทันเบิดอยู่ <laughs> พูใหญ่คัก พูนี่มันเป็นโลพี่น้อง น่าจะ เฮ็ดข้าวเหนียวทุเรียนเนาะพี่น้องเนาะ คือสิคัก มึง พูใหญ่ พูใหญ่กับพูน้อยแล้วบัดนี้ พูน้อยก็ใส่ย่อยเด้พี่น้องพุ่นน่ะ อุ้ย มันบ่น้อยเด้อเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อืม พู้นน่ะ แบบเนื้อหนาๆ เนื้อเต็มๆเลย สมมุติว่ากินเบิดนี่มันเป็นจั่งใดพี่น้อง ก็ลองเบิ่งว่าติ <laughs> บ่กล้าพี่น้อง ย้านกันอยู่เดะ อืม เบิ่ง ลองเบิ่งพูนี่บัดนี้ อืม ขนาดว่าพูน้อยเด้อพี่น้อง พูน้อยเด้อ <laughs> พูน้อยแต่ว่ามันใหญ่ พูแรกที่ใหญ่อีหลีพี่น้อง อื้อหือ พอดีเลย อืม หวานขนาดตัวเนี้ย อืม เว้าถึงความรู้สึกเนาะพี่น้องเนาะ คนมักนี่โอ้ย จ้อยจ้อย ส่ำมัน บ่าวท้าวกินซอยจุพู้นแหละพี่น้อง <laughs> อืม ไอ้มันแก่พี่น้อง แสดงว่า สุก สุกเต็มที่ โอ้ <laughs> นี่ล่ะ ไปเห็นนี่ คิดว่าโอ้คือสิเบิดเป็น สามสี่ โลพุ่นเด้พี่น้องแต่ว่าพอมากินอีหลีนี่ เอาบืนให้ บืนให้โลหนึ่ง โลกว่าโลกว่านิดๆเอา <laughs> น่วม เบิ่งพี่น้อง แต่ละอันแต่ละอัน <laughs> อันบักใหญ่เลย มันหันนี่ พูเดียวหันก็เป็นโลโอ้ย คักยอมยอม เอาอีกก่อนจักหน่อย <laughs> พี่เฮ้ยเบิ่งติพี่น้องเอ้ย โอ้ยจะมันอยากอ้างเนาะ <laughs> มันกินขึ้นผักขานี่แห้งกว่าเนาะ ซาจานเบิ่ง อืม เบิ่งแต่ ฝูงบินต่ำ <laughs> บ่มาไกล แสดงว่าได้ผลพี่น้องบักบักกูด แสดงว่าได้ผลอีหลี อืม ผู้ใดไปกินเบิด สองสาม โลนี่โอ้เงินหลายแล้วบ่าวเฒ่า อืม โอ้ย มีแต่เนื้อแบบ เนื้อแบบเน้นๆ นะครับแซ่บอยู่ แซ่บ ถามว่ากินหลายได้บ่ บ่แนะนำเด้อพี่น้องไปกินแบบ ถึงขั้นว่า สองสาม โลนี่มันจังได๋ก็ก็ตามอย่าไปกินหลาย เพราะว่า เพิ่นแนะนำมาคือกันนะครับว่าอย่ากินหลาย เพราะว่าหยัง มันฮ้อนในเพิ่นว่า อ่ามันฮ้อนใน บ่าวท้าวเบิดผู้ใหญ่หนึ่งกับ กับไอ้ อีกผู้หนึ่งกับตัวนี้ สุดยอดแล้วพี่น้อง <laughs> ย่อมผู้เพิ่นกินได้หลายๆเลย อ่าคันประเภทบักทุเรียนเนาะ ยังยังไปกินกับไอ้กินกับข้าวเหนียวนี่โอ้แฮงอิ่มไว้ นะครับเอ้า มื้อนี้นะครับตามฤดูกาล นะครับบ่ได้เอาบ่บ่ได้เอาข้าวเหนียวมาคุยนำเนาะบ่ได้เอาข้าวเหนียวมาแก้มนำ ข้าวเหนียวอันทุเรียนนะครับช่วงจักหน่อยกับบักม่วง อ่าม่วงอกล่องนะครับกำลัง กำลังแก้มแดงนะครับอยู่อยู่ตรงหน้านี่ต้นม่วงข้างหลังพี่น้องเห็นบ่ กำลังแก้มแดงเดี๋ยวเสียมาโอ้แต่ว่าของหวานนี่สู้บ่ไหวอย่างบักทุเรียนนี่ก็ ก็ซ้ำนึงพี่น้อง ถามว่าหวานแห้งบ่บ่แห้งนะครับก็พอสู้ได้อยู่แต่ว่าถ้าหวานแห้งๆห่วยคือบักม่วงอกล่องนี่ <laughs> ไปเลยบ่าวท้าวเอาเว้านัวหัวม่วนพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศในมื้อแลงนำนะครับตอนนี้ก็ละกะตะเวนกำลังค่ำค่อย นะครับตะเวนกำลังค่อยมอสิมอสิตกดินกับบ่ทันตกดอกพี่น้องแต่ว่ามันหักแดดจนฮอดค่ำมื้อนี้ นะครับบรรยากาศฟังเสียงโปงงัวนำ นะครับมาเว้านัวหัวม่วนนะครับมาฝากพี่ตอนน้อง สู่คู่สู่คนนะครับ เพราะว่าหน้านี้หน้าบักทุเรียนพี่น้องก็ ให้จัด ให้ให้ชมแนวว่าซั่นเอาบ่าวท้าวก็เอามาจัดเด้อพี่น้องเด้อถือว่า <laughs> เออแต่ว่าบ่ได้บ่หลายดอกนะครับเพราะว่ามัน อ่ามันหวานแล้วก็อีกอย่างนึงคันกินไปหลายเพิ่นว่ามันสิฮ้อนในนะครับก็ระมัดระวังก็รักษาสุขภาพเจ้าของนำนะครับเอาพี่น้องอ่าอยู่สู่หม่องสู่บอนนะครับแฟนคลับบ่าวท้าวทุกหม่องทุกบอนเด้อพี่น้องเด้อก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมบ่าวท้าวมื้อนี้กิน บ่ดนนะครับแต่ว่าเว้าดน <laughs> กินบ่ดนเว้าดนจังหน่อยนะครับเอาเนาะพี่น้องเนาะ เอา ฝากพี่ตอนน้องนะครับสู่ขุสุคน เนาะสาวกทุเรียนผู้ใดมักบักทุเรียน เขามาเห็นมาแบ่งเอาไปกินนะพี่น้องมันบ่เบิด <laughs> นะครับบ่เบิด ทั้งโต๊ะนี่ว่าหันนี่ประมาณสามโล กะเบิดไปประมาณพุ่นแล้วโลนึงพุ่นแล้วเอา โลนึงบ่แม่นอันนั้นเด้พี่น้องโลนึงเต็มเนื้อมันเนี่ยนะพี่น้อง นะครับผู้ใหญ่นึงกับกับนี่ อ่ากับ อันนึงแล้วก็อันนี้อีกเครื่องนะครับ โอ้ยเงืดผู้เพิ่นกินได้หลายๆ <laughs> เออเงืดผู้เพิ่นกินได้หลายๆนะครับเอ้าก็ขอบคุณพี่น้องนะครับทุกหม่องทุกบอนทุกผู้ทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับที่ไลค์ที่แชร์ที่ให้กำลังและแรงใจนะครับที่คอมเมนต์ที่ถามข่าวที่แจ้งข่าวแจ้งข่าวมานะครับอยู่ไสก็แล้วแต่นะครับไปเห็นไปนั่นไปนี่ขอบคุณใน ความรักความเมตตาพี่น้องสู่ผู้ทุกคนนะครับเด้อเอาสำหรับคลิปนี้กินทุเรียนนะครับกินทุเรียนสามโลแบบบ่เบิด <laughs> นะครับก็ฝากพี่ตอนน้องเอาบรรยากาศมาฝากพี่ตอนน้องนำนะครับฝากพี่น้องไว้ คือเก่า นะครับมักกะไลถือใจกระแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ